สวัสดีครับกับช่อง YouTube เบี้ยว อ้าวงงนี่ครับงง ไม่ได้งงให้มันอธิบายไปก่อนคุณ ล็อตกลับมาแล้ว คุณล็อตก็เป็นอีก character หนึ่งนะครับที่ แอดเคยไปรับใช้เจ้านะครับเจ้าจริงนะเจ้าฮะก็คือไปทำงานนี่แหละก็เลยต้องสร้าง character คุณล็อตขึ้นมา ก่อนที่จะมี YouTube และก่อนที่พวกแอดเวนจอร์เนี่ยไอ้พวกที่ไปกวนตีนไปป่วนพวกเนี่ยนะครับ แอดทำมาหมดแล้วสมัยเป็นคุณล็อตนะก็ไม่ใช่แอดเด็กคุณล็อตไอ้ตัวนั้นอะ
About the bird, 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 bird. The bird's a winner, well a bird, bird, bird. Bird is a winner, well a bird, bird, bird. Well a bird is a winner, well a bird, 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 bird. The bird's a winner, well a bird, bird, bird. Well a bird is bird. The bird's a winner, well a bird, bird, bird. The bird's a winner, well a bird, bird. The bird's a winner, well a bird, bird, bird. The bird's a winner, well.
ไอ้ที่พวกมึงทำอ่ะ กูทำหมดแล้ว นะไอ้ที่ไปปั่นไปป่วนไปกวนตีนเขาน่ะคุณล็อตทำมาแล้วทั้งนั้นพวกมึงยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยนะครับไอ้แก๊งแอดเวนจอร์ทั้งหลายนะไอ้พวกแก๊งบาร์โค้ดอะไรก็ตืดตืดตืดไอ้ เฮ้ยมึง ใจเย็นใจเย็น กูยังเป็นครูอยู่ด้วย นะ ครูพ่อมึงมึงเป็นโค้ช ชิบหาย เดี๋ยวมาเดี๋ยวครูจริงๆมาเดี๋ยวครูปรีชามา มึงนี่สร้างงานตลอดเลยก็มีแต่หาเพื่อนหาพวกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ คลิปนี้ครับตามที่เข้ามานะครับก็อยากจะให้ได้อะไรไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากถึงเจ้าชีต้านะที่เป็นแรงบันดาลใจให้โค้ชนะครับมาทำ YouTube ด้วยเพราะว่าชีต้าเป็นเด็กประมาณ 8-9-10 ขวบนี่แหละครับไม่เกินนี้เขาเป็นแฟนช่อง YouTube เบี้ยวนะครับเวลาเจอที่สนามทันที่แบบว่าขอแท็กมือหน่อยโค้ชไปขอแท็กมือหน่อย YouTube เบี้ยวนะครับก็เลยรู้สึกแบบไอ้เหี้ยกูก็มีความรับผิดชอบต่อเด็กเหมือนกันเนาะ จะให้เด็กมาดูอะไรที่แม่งเป็นสาระมากไปก็ไม่ใช่ไงต้องมีอะไรที่เด็กแล้วดูแล้วหัวเราะด้วยตลกด้วยนะครับก็เลยมาสร้างเสียงหัวเราะให้กับเด็ก หรือผู้ใหญ่หรือใครที่ชื่นชอบกันนะครับ มีหน้าอะไรมึงเลยปล่อยกูออกมาไอ้ชิบหาย เอารีบๆมีแค่4 นาทีเพราะมึงแอปเนี่ยมึงใช้แอปฟรีไม่เคยซื้อหรอกมึงอ่ะ อี มึงด่าตัวเองนะน่ะ ก็ที่เมืองนอกครับหรือว่าคลิปของฝรั่งมันจะมีคลิปที่เกี่ยวกับ YouTube เนาะแนะนำวิธีการทำ YouTube สำหรับคนใหม่ๆนะครับแต่มันก็เป็นของฝรั่งอ่ะวัฒนธรรมมันก็ไม่ใช่ YouTube ไทยซึ่ง เดี๋ยวนี้ ผมดู YouTube ของไทยแล้วก็ ไปคลิกนะครับว่าไอ้เหี้ย พูดหยาบก็พูดได้นะอันนี้ออกมาเป็นอารมณ์นะครับบางทีมันก็มีบ้างนะครับตัวนี้นะครับ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง YouTube ไทยมันต้องทำแบบนี้นะครับก็เลยมาทำเนี่ย คุณพี่ครับคุณมึงจะพูดอะไรเยอะครับเข้าเรื่องสิครับคนแม่งรอดูครับ แล้วตัวกูพูดหยาบเพราะว่ามาก่อนเนี่ยตัวกูโดนซื้อครับ ไม่ใช่สิกูซื้อไม่ได้ครับแต่กูจ้างได้ ด่าเก่ง ขนาดเพิ่งกลับมาเนี่ยโอเคครับเริ่มเลย ไม่แรกครับก็คือไม่น่ายาก เวลาที่เราดู YouTube เจ๋งๆนะครับหรือดูอะไรที่มันตลกหรือดูอะไรที่แบบเฮียมึงทำไปได้ไงวะ คนจะคิดว่าเฮียไม่เห็นยากเลยก็ออกไปถ่ายใช้โทรศัพท์หรือใช้กล้องไปกับเพื่อนถ่ายให้มันสนุกตลก คนก็จะคิดว่าเออกูลองทำดูแต่เมื่อถึงเวลาที่แบบ คิดอะกลับมาคิดเอ๊ะจะทำอะไรวะอันนู้นก็ทำแล้วอันนี้ก็ทำแล้วแบบนี้ก็มีแล้วแบบนั้นก็มีแล้วสุดท้ายก็ สมมุติว่าพอตื่นมาแล้วคิดได้นะครับปิ้งไอเดียนี้ว่าเจ๋งว่ะกูทำได้แน่นอนนะครับสุดท้ายก็จะมาสู่ขั้นตอนต่อไปครับตรงที่ว่าไอ้เหี้ยเอ้ยทำออกไปแล้วคนจะว่ายังไงวะ นะครับก็คือแคร์กับสิ่งที่คนคิดว่าเมื่อทำอย่างนี้ออกไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะอยู่ยังไงวะ มึงถึงต้องปลุกกูออกมาใช่ไหมนี่ไงคบกันแค่ผลประโยชน์ไงคบกันแค่นี้ไงคำตอบของปัญหานี้นะครับอยู่ที่คุณล็อตตะเกียครับก็คือคิดเยอะไป คิดมากไปนะครับถ้าอยากทำแล้วเนี่ยไม่ต้องคิดเลยครับขอแค่ว่าให้สนุกก่อนนะครับต้องสนุกกับมันก่อนพอสนุกกับมันแล้วเดี๋ยวคนดูจะสนุกด้วยครับ มึงด่ากูใช่ไหมเนี่ย มึงขิงกูใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวข้อสองกูเองเดี๋ยวมึงขิงกูกูรีบชิงก่อน ลืมแว่น